กระดูกพรุนภัยเงียบของผู้สูงอายุ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมได้นำสาระความรู้ในเรื่องของโรคกระดูกพรุน ซึ่งเป็นภัยเงียบของผู้สูงอายุนะครับ ซึ่งเขาเผยแพร่สาระความรู้โดยโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ เรามาดูในรายละเอียดกันนะครับคุณผู้ชม โรคกระดูกพรุนนั้นนะครับ สามารถที่จะเกิดขึ้นกับกระดูกได้ทั่วร่างกายเลยนะครับ ทำให้คุณภาพและความแข็งแรงของกระดูกลดลง ซึ่งเกิดจากความหนาแน่นหรือมวลของกระดูกที่ลดลง จนเกิดการเปราะบาง และก็มีโอกาสที่จะแตกหักได้ง่ายนะครับ ผู้ป่วยบางรายที่เป็นโรคนี้ก็จะมีส่วนสูงที่ลดลง หรือกระดูกสันหลังผิดรูป เมื่ออายุเพิ่มมากขึ้น มวลกระดูกก็มีที่มีแนวโน้มที่จะลดลงเรื่อยๆนะครับ หากไม่มีการดูแลที่เหมาะสม ก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงที่จะเกิดโรคกระดูกพรุนตามมาได้ ซึ่งอาจจะมีความเสี่ยงที่จะทำให้กระดูกหักได้ง่าย และส่งผลเสียต่อคุณภาพชีวิตของเราได้ด้วยนะครับ โรคกระดูกพรุนนั้นคืออะไร โรคที่ก็คือโรคที่ทำให้คุณภาพของกระดูกค่อยๆถดถอยลงไป โดยปกติกระดูกจะเกิดการผลัดเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา มีการสร้างกระดูกขึ้นใหม่ และและก็มีการผลัดกระดูกเก่าออกไป หากร่างกายอยู่ในภาวะปกติ การสร้างและการผลัดกระดูกจะมีความสมดุลกันนะครับ เราจึงมีกระดูกใหม่ที่แข็งแรง แต่เมื่อเกิดภาวะกระดูกพรุน การสร้างกระดูกจะเกิดขึ้นน้อยกว่าปกติ ส่งผลให้คุณภาพกระดูกไม่แข็งแรง กระดูกจึงเปราะบาง หกล้ม หากล้ม บิดตัวแรงๆนะครับ หรือว่าเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยเนี่ย กระดูกก็จะแตกหักได้ง่ายกว่าคนทั่วไปนั่นเองนะครับ ทีนี้ สาเหตุนะครับ เรามาดูสาเหตุและกลุ่มเสี่ยงของโรคกระดูกพรุนนะครับ สาเหตุของโรคกระดูกพรุนนั้นก็แบ่งได้เป็นสองกลุ่ม ก็คือกลุ่มที่มีสาเหตุและกลุ่มที่ไม่มีสาเหตุนะครับ เรามาดูกลุ่มแรกกันก่อน ก็คือกลุ่มที่มีสาเหตุจากความเสี่ยงโรคกระดูกพรุนนะครับ คนไข้ ที่เป็นโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ การอักเสบเรื้อรังของข้อตามกระดูกต่างๆ ทำให้กระดูกบางลงเรื่อยๆ หากเป็นมากก็ทำให้เกิดโรคกระดูกพรุนได้นะครับ หรือคนไข้ที่มีโรคเรื้อรัง เช่นไตวาย การล้างไตเนี่ยทำให้ร่างกายเสียสมดุลของระดับแคลเซียม คนไข้กลุ่มนี้จึงต้องมีการสลายแคลเซียมออกจากกระดูกเพื่อรักษาสมดุลของระดับแคลเซียมในเลือดนะครับ หรือคนไข้ที่ต้องรับประทานยาอย่างต่อเนื่อง เช่น โรคลมชักที่ต้องรับประทานยากันชัก โรคข้ออักเสบ โรคแพ้ภูมิตัวเอง ที่ต้องรับประทานสเตียรอยด์เพื่อกดภูมิคุ้มกัน การรับประทานสเตียรอยด์ในระยะยาวนั้น ก็จะส่งผลให้คุณภาพของกระดูกแย่ลง เกิดโรคกระดูกพรุนได้นะครับ ทีนี้ต่อมานะครับ กลุ่มที่ไม่มีสาเหตุความเสี่ยงของโรคกระดูกพรุนนะครับ ก็คือโรคกระดูกพรุนในกลุ่มนี้เกิดขึ้นตามวัยนะครับ เกิดไปตามวัยนะครับ เมื่ออายุเรามากขึ้นเนี่ย โดยเฉพาะในกลุ่มผู้หญิงวัยทองที่มีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน ก็จะทำให้การดูดซึมแคลเซียม หรืออัตราการสร้างและสลายกระดูกเสียสมดุลไปนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูอาการของโรคกระดูกพรุนกันนะครับ ส่วนใหญ่ของผู้ป่วยโรคกระดูกพรุนเนี่ยจะไม่มีอาการแสดงให้สังเกตเห็นได้ชัดเจนนะครับ และก็มักจะทราบเมื่อเกิดเหตุจนนำไปสู่กระดูกหักนะครับ กระดูกหัก แต่ผู้ป่วยก็สามารถสังเกตอาการเบื้องต้นได้นะครับ เช่น หลังค่อม ความสูงลดลงมากกว่า สอง เซนติเมตรใน หนึ่ง ปี หรือลดลงมากกว่า หก เซนติเมตร จากที่เคยวัดได้นะครับ กระดูกสันหลังยุบตัว กระดูกแตกหักได้ง่ายเมื่อถูกกระแทกแบบไม่รุนแรงนะครับ ทีนี้พฤติกรรมเสี่ยงล่ะครับ มีพฤติกรรมแบบไหนบ้างที่เสี่ยงจะทำให้เราเป็นโรคกระดูกพรุนนะครับ หนึ่งก็คือการสูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ก็จะเป็นพฤติกรรมที่ส่งผลให้ร่างกายเนี่ยดูดซึมแคลเซียมได้น้อยลง กระดูกได้รับแคลเซียมไม่เพียงพอ สอง ขาดการออกกำลังกาย การออกกำลังกายจะช่วยเสริมสร้างมวลกระดูกให้มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น หากผู้ป่วยขาดการออกกำลังกายเป็นเวลานาน จะมีโอกาสเสี่ยงที่จะทำให้เกิดโรคกระดูกพรุนได้นะครับ สาม ร่างกายได้รับแคลเซียมหรือวิตามินดีไม่เพียงพอ ปริมาณแคลเซียมที่อยู่ในร่างกายเป็นปัจจัยสำคัญที่มีส่วนช่วยให้มวลกระดูกมีความแข็งแรง หากร่างกายได้รับแคลเซียมไม่เพียงพอในช่วงวัยเด็กและวัยรุ่นอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้เกิดโรคกระดูกพรุนได้ สี่ การได้รับยาบางชนิดเป็นระยะเวลานาน เช่นยาสเตียรอยด์ ยาลดกรดในกระเพาะ หรือยาป้องกันการชักบางชนิด และ ห้า น้ำหนักตัวที่น้อยเกินไปนะครับ ทีนี้ปัจจัยเสี่ยงอื่นๆที่ทำให้เกิดโรคกระดูกพรุนนะครับ ก็อาจจะมีดังนี้นะครับ ก็คือเพศ เพศหญิงเนี่ยมักจะมีความเสี่ยงเป็นโรคกระดูกพรุนมากกว่าเพศชายนะครับ เมื่อหมดประจำเดือนหรือมีการผ่าตัดรังไข่ เนื่องจากขาดฮอร์โมนเพศ ทำให้กระบวนการสลายกระดูกเพิ่มมากขึ้น และสูญเสียมวลกระดูกอย่างรวดเร็วนะครับ สอง อายุ อายุที่เพิ่มมากขึ้น ความหนาแน่นของมวลกระดูกก็จะลดลง โดยผู้หญิงอายุมากกว่า หกสิบห้า ปี ผู้ชายอายุมากกว่า เจ็ดสิบ ปี ควรได้รับการตรวจมวลกระดูกด้วยนะครับ ต่อมาสามนะครับพันธุกรรม พันธุกรรมครอบครัวที่ญาติใกล้ชิดหรือพ่อแม่ป่วยเป็นโรคกระดูกพรุนก็มีโอกาสเสี่ยงสูงนะครับและสี่โรคประจำตัวบางชนิดเช่นภาวะฮอร์โมนต่ำรูมาตอยด์พาราไทรอยด์สูงและก็เบาหวานเป็นต้นนะครับนี่เป็นปัจจัยเสี่ยงอื่นๆที่ทำให้เกิดโรคกระดูกพรุนนะครับ ทีนี้มีสี่ความเชื่อเกี่ยวกับโรคกระดูกพรุนนะครับหลายคนเนี่ยก็อาจจะได้ได้ยินความเชื่อที่แชร์ต่อๆกันมาเกี่ยวกับโรคกระดูกพรุนนะครับทั้งพฤติกรรมที่ทำให้เสี่ยงโรคและวิธีการรักษาที่ว่ากันว่าได้ผล ความเชื่อเหล่านี้จริงหรือไม่นะครับเราไปดูกันนะครับ ความเชื่อที่หนึ่งกระดูกพรุนเป็นโรคทางพันธุกรรมความเชื่อนี้จริงหรือไม่ความเชื่อนี้จริงนะครับหากมีคนในครอบครัวเป็นโรคกระดูกพรุนเท่ากับยิ่งเพิ่มความเสี่ยงโรคนี้มากขึ้น อย่างไรก็ตามการรู้ว่ามีความเสี่ยงมากกว่าคนทั่วไปอาจจะเป็นเรื่องที่ดีก็ได้นะครับเพราะเราสามารถป้องกันและปฏิบัติตนให้ถูกต้องเพื่อหลีกเลี่ยงการเกิดโรคกระดูกพรุนเหมือนคนในครอบครัวได้นะครับ ความเชื่อที่สองการรับประทานยาเป็นประจำเสี่ยงโรคกระดูกพรุนความเชื่อนี้จริงนะครับโดยปกติยาที่ทำให้เสี่ยงโรคนี้มีอยู่สองชนิดด้วยกันก็คือหนึ่งกลุ่มยากันชักสองกลุ่มยาสเตียรอยด์นะครับคนไข้บางรายมีความจำเป็นจะต้องรับประทานยาอย่างต่อเนื่องนานหลายปีเช่นคนไข้ที่เป็นลมชักหรือคนไข้โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์คนไข้เหล่านี้มีความเสี่ยงมากกว่าคนทั่วไปจึงจำเป็นจะต้องตรวจคัดกรองบ่อยกว่าและต้องได้รับการรักษาที่เร็วกว่าส่วนคนไข้ที่ไม่ได้รับประทานยาเป็นประจำถือว่าไม่ได้เป็นกลุ่มที่เสี่ยงมากนะครับ ความเชื่อที่สามชอบดื่มน้ำอัดลมเสี่ยงโรคกระดูกพรุนความเชื่อนี้จริงนะครับการดื่มน้ำอัดลมมากไปทำให้ร่างกายไม่สามารถดูดซึมแคลเซียมจากสารอาหารที่รับประทานเข้าไปในแต่ละมื้อได้และนอกจากนี้น้ำอัดลมนอกจากน้ำอัดลมแล้วการดื่มชากาแฟเป็นประจำก็ยังทำให้ร่างกายปัสสาวะบ่อยจึงมีการขับแคลเซียมออกมากกว่าปกติหากดื่มชาหรือกาแฟมากกว่าวันละสามแก้วต่อวันเนี่ยนะครับ ถือว่าเสี่ยงโรคกระดูกพรุนส่วนน้ำอัดลมไม่ควรดื่มเกินสี่กระป๋องต่อสัปดาห์นะครับ ความเชื่อที่สี่โรคกระดูกพรุนทำให้เตี้ยลงความเชื่อนี้จริงนะครับเมื่อเป็นโรคกระดูกพรุนกระดูกจะไม่แข็งแรงกระดูกสันหลังสามารถยุบลงได้หรือถ้ากระดูกหักหลายๆจุดส่วนสูงจะลดลงหรือเตี้ยลงได้นะครับเช่นผู้หญิงช่วงวัยรุ่นส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรแต่เมื่ออายุ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ ปีจะสูงเหลือแค่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเซนติเมตรนะครับ แล้วมีวิธีการป้องกันอย่างไรนะครับ ควรจะออกกำลังกายเป็นประจำนะครับ รับประทานอาหารที่มีแคลเซียมและวิตามินดี ให้เพียงพอเพื่อเสริมสร้างกระดูก เช่น นม เต้าหู้ ผักคะน้า ถั่ว ปลา น้ำมันตับปลา และไข่ นะครับ หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ ตรวจร่างกายเป็นประจำ และตรวจมวลกระดูกในผู้ป่วยที่มีความเสี่ยง ควบคุมและรักษาโรคประจำตัวอย่างต่อเนื่องและเหมาะสม ระมัดระวังใช้ยาที่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์นะครับ วิธีการรักษาโรคกระดูกพรุนนะครับ ใช้ยารักษากระดูกพรุน โดยยาจะทำหน้าที่ลดการทำการทำลายกระดูก และเพิ่มการสร้างกระดูก ส่งผลให้มวลกระดูกเพิ่มความหนาแน่นขึ้น รับประทานอาหารให้ครบถ้วนเพียงพอ โดยเฉพาะแคลเซียมและวิตามินดี ออกกำลังกายที่มีการลงน้ำหนักผ่านกระดูกอย่างสม่ำเสมอนะครับ